เราอยู่นี่ก็มาดูแลเนาะ ตาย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 คอยคอย ตายตายตายที่ช่วยแต่คอยช่วยแท้
นี่นี่คันนี่ซ้ำบ่ทันเป็นหยังนี่มาสุกซอยเพิ่นนี่
โอ้ยช่ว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 ย
คันนี้ได้บ่นี่มาสุกซอยกันนี่คันนี่
โอ้ยตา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 ยเฮ็ดจังไดบ่นี่ แจ้งก็แจ้งทราบโพด แม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยช่วยคักเลยคอยเอ้ยรถคอยมาจอด จะได้จะ มันออกบ่ทันมาบ่ทัน หกสี่เก้าเก้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ สวยเลยสวยเลย โอ้ย ตาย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 คอย ผมมียังเหลือแล้ว โอ้ย ตาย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 คอย หาคนซอยเหลือพี่เริ่มวันนี้ไฟมันไหม้ มันมาบ่ทันครับมาบ่ทันรถผมครับรถผมเอ้ย ตาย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  ตายตายเลยคอยโอ้ย ตายเลย คือเป็นสีนอกคือเป็นสีนอกไปเนาะ กูตาย ปล่อยแม่ง เกิดมาบ่เคยพอเลยไอ้ผู้รับผิดชอบรถจอดรถอยู่จังบ่เบิ่งไฟใหม่คือจังบ่เบิ่งกันแน่ ตาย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  โอ้ย ตาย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  โอ้ย โอ้ตาย เอ้ยไอ้เลย เองเอ้ย คือช่วยกูมูแต่ กำลังมานะครับมือแรกมือเดียว รถใหม่ไฟใหม่รถ เอ้ยกูตาย โอ้ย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  ตายตายตาย กูมือรถยังก็มือรถหมด โอ้ย เป็นจังไหนเนาะพี่น้อง รถผมก็จอดอยู่กับใหม่มันเอาบ่ได้เอาบ่ทันแล้ว โอ้ยไอ้แต่ทุกข์ยาก โอ้ย ไปหมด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  โอ้ยโอ้ย ตายพอยแม่เอ้ย คนจอดรถเอาแต่เงินมาดูแลบ่อย่างไฟใหม่แทนที่สิหูจัก โอ้ตายตาย กูมือรถก็ยุ่นรถอีก
กันนั่นเด้อ
โอ้ย
มาเถอะเจ้าของรถที่ไหนเล่าเขาประกาศ
เออหัวไฟใหม่รถจอดรถคอย โอ้ตายหมดหมดหมดอนาคตแล้วครับ คันแบบนี้ช่วยแบบนี้ โอ้ตายตายข่อย โอ้ยพ่อแม่เอ้ยจะไหนเราไปเนาะ จบกล้องเกิ่งยังอยู่รถแม่นหมด กูมียังเหลือจักอย่างในรถ โอ้ตายเลย พี่น้องเอ้ยช่วยขัดรถกู มันซอยเหลือบ่ได้แล้ว มันหมดแล้วหมดแล้วหมดหมดจบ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 แล้วนี่เศร้าเศร้า มาจอดจะได้ถึงมองดีแต่ โอ้ย ผู้ประกาศกับประกาศเห็นกับยูนี่กับท่านที่จะดูแลให้เขา โอ้ ตายตายโอ้ย โอ้ยอ่านอ่านเมนไม่ได้ไปน้องหมดแล้วผมจบแล้ว ของผมหมายหมดแล้ว ผมแลนมาแล้วแลนเต็มที่แลนมาท่านครับประกาศ สี่ขั้นลวดติดกันมาที่ขั้นที่ห้าก็จะเริ่ม ผมก็มาร่วมแจมน้ำเขา พี่น้อง ประกันกับบ่มีมีแต่พรบ อุปกรณ์เครื่องมือหากินของผมมีหันรถเต็มหมดหมด หกสี่เก้าเก้าศรีสะเกษ ทีมงานเพกันทัดล่ะครับ ถือว่า บ่หมานแล้ว เฮ็ดจะได้จะได้ขึ้น อยากมาเบิ่งพี่น้องบ่ได้มาเล่นหยังมาเบิ่งไฟซื้อ หมด กล้องจับเวลาอยู่หันเต็ม พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ชีวิตผม มันถึง เวลาถึงเวลาที่มันนี่เสียหายแล้วบ่ยั่งยังแล้ว บ่เหลือแต่ซาก เป็นตำนานไปแล้วบัดนี้ ผมเอะใจตั้งแต่จอดแล้วที่แรกผมเอะใจแล้ว เออ ตาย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  เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วครับรถ ใหม่เรียบร้อย เฮ็ดจังไดบัดนี้ ตายตายตายกู
จะเพิ่นเบิ่งแน่เด้อรถเจ้าของนะครับ
สวยสวยสวย นะบนแล้วของผม คือถึง ถือว่าสวยครับสวยสวย สวยแห้ง ผมบ่เคยมาเลยกำลังมาเมื่อแหลมาจอดไว้เอะใจแล้วได้ละเรียบร้อยหมดของผมคันนี้ นิสสันคันนี้
ต้นเพิ่งอยู่คันไหนครับ
มันระเบิดผมมุ่งกันน่าจะเป็นคันคันนี้นี่
ไหนเป็นคันแรก
น่าจะเป็นคันนี้เพราะว่า เพราะว่ารถจอดแต่ผมเอะใจแล้วว่าอากาศมันร้อนรถจอดแต่มีขวดน้ำขวดยังไม่หัน เจ้าของรถอยู่ไสยังบ่มา โอ้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ ซอยเหลือยังบ่ได้แล้วล่ะผมมีรถไปมาใส่แล้ว จักเซ็ตจังไหนบัดนี้ บ้านก็กลับบ่ได้แล้ว รถก็เพิ่งต่อทะเบียน แล้วว่างหัน